สวัสดีครับ พบกับผมพจน์ลายเซ็นชีวิตดีดีลายเซ็นต้องดีครับ ใน EP ของลายเซ็นในคลิปนี้ กับผมจะมานำเรียน ในประเด็น แห่งความสำเร็จ ก็เกิดขึ้นจากความพยายามแล้วครับ เดี๋ยวรายละเอียด ผมจะนำเรียน ต่อไปนะครับ เพราะยังมีประเด็น ของการส่งมอบลายเซ็นด้วยนะครับ วันนี้ก็จะส่งมอบลายเซ็นให้กับเพื่อนๆที่ค้างอยู่ แล้วก็ติดต่อมา ก็ขออภัยจริงๆนะครับ ว่าอาจจะช้าไปบ้างนะครับ ท่านแรกคือคุณ กิ่งการนะครับ ท่านที่สองคุณระพีพงศ์ ท่านที่สามคุณ วิลาวัน ท่านที่สี่คุณ จิตตพงศ์ นะครับ ท่านที่ห้าคุณ ลินลดา ท่านที่หกคุณชนก ท่านที่เจ็ดคุณสำราญ ท่านที่แปด คุณ กาญจนา นะครับ งั้นทั้ง8ท่านเดี๋ยวลอง ตามชมนะครับ ผมขอย้อนมาที่ เรื่องของประเด็นชื่อของคลิปนี้นะครับ ในเรื่องของความพยายาม และความสำเร็จ ต้องขออนุญาต พูดถึง ชื่อของอาจารย์ท่านหนึ่งแล้วครับ ก็เป็นแรงบันดาลใจแล้วครับ ก็คือช่องของคุณ เสกสรร ปั้น YouTube เขาจะมี character ที่ เป็นเรื่องเฉพาะ ของอาจารย์เองล่ะครับ ว่า ยูทูบเบอร์ ถ้าอยากเป็นยูทูบเบอร์ ต้องลงมือเฮ็ด อันนี้คือสิ่งที่ อาจารย์เสกสรรปั้น YouTube นี่ ได้บอกกล่าว กับเพื่อนๆที่ใครได้ติดตามรับชมนะครับ ก็ ถือว่าเป็นอาจารย์ที่ ได้นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคการทำ YouTube ต่างๆแล้วครับ ให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้ ติดตาม ผมเองผมได้มีโอกาสได้ติดตามชมไป ก็อยู่ประมาณสัก1 ปีเศษๆด้วยกัน ต้องเรียนก่อนว่า สิ่งที่ ท่านพูดแล้วมันโดนใจแล้วครับ ว่าเหมือนเรา ตั้งใจจะทำแล้วต้องลงมือ คิดแล้วอยากจะทำต้องลงมือ ส่วนปัญหาอุปสรรคเราค่อยๆแก้ไขไป เรียนรู้กับมันไป นั่นแหละครับ งั้นการจะเป็นยูทูบเบอร์ โดยต้นทุนของส่วนตัวของกระผมเองเราไม่มีต้นทุนเลยครับ แต่เราพยายามจะ ลองหาทักษะของเรา ก็นำประเด็นของเรื่องลายเซ็นเนี่ยแหละครับ เอามาเป็นตัวหลัก ที่จะ ไว้พูดคุย ไว้บอกกล่าว ไว้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆ ก็ต้องยอมรับว่าเรื่องของลายเซ็นมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ดังนั้น จะสำเร็จหรือไม่ ตอนนั้นก็ยังคิดไม่ออก แต่พอฟังอาจารย์เสกสรรพูดแล้ว เราก็รู้สึกว่าเอานะ ทดลองทำดู งั้น ครบรอบ1 ปีนี้ สิ่งที่บ่งบอกว่าเราผ่านไปอีกหนึ่งขั้น ของความสำเร็จ มันยังไม่สมบูรณ์โดยแท้หรอกครับ แต่1 ปีก็คือเราผ่านหลักเกณฑ์ ของ YouTube โดยมีกติกาพอสังเขปก็คือ ต้องมีผู้ติดตาม ชมคลิปของเราเนี่ย Subscribe ไม่น้อยกว่า 1,000 คน และมีผู้ชม คลิปของเรา ไม่ว่าจะกี่คลิปก็ตามนะครับ เขารวมแล้ว ต้องไม่น้อยกว่า 4,000 ชั่วโมง อันนี้เป็นหลักเกณฑ์เบื้องต้นแล้วครับ ประกอบกับ มีข้อจำกัดเรื่องของหลักเกณฑ์กติกา เรื่องของชุมชน เราจะต้องไม่ นำเสนอ เรื่องที่เกี่ยวกับ ความรุนแรง เรื่องที่ไปเกี่ยวกับเด็ก หรือเรื่องที่ ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด อันนี้ต้องระมัดระวัง นะครับ งั้นถ้าไปเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ทาง YouTube เขาจะ ไม่อนุมัติ ในการที่เราจะมาเปิดช่อง YouTube หรืออาจจะถูกปิดช่องไป ดังนั้นใน1 ปีเนี่ยผมเองก็ต้องเรียนกับเพื่อนๆแล้วครับ และต้องขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านละครับ ที่ทั้งติดตามรับชมรับฟัง ก็มีหลายท่านที่มาขอลายเซ็น สุดท้ายแล้วความสำเร็จจึงเกิดขึ้น เพราะมีเพื่อนๆนี่แหละครับ เป็นท่านหลัก ที่ชี้แนะและให้ความคิดเห็นเรา แรกๆก็ต้องยอมรับครับภาพและเสียง มันฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง เดี๋ยวแสงวูบวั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 บอะไรทำนองนี้แหละครับ แสงก็ไม่ดี บางทีเรามีข้อจำกัดเพราะเราอาจจะไปถ่ายทำในช่วงกลางคืน พอหันหน้าทิ้งไปชี้กระดานทิ้งอย่างนี้ครับ ก็จะมีข้อจำกัด ครับงั้น ช่วงที่ผมทำมา1 ปี นะครับทาง YouTube ก็อนุมัติ ให้เราได้เป็น partner กับช่องไปด้วยนะครับ และขณะเดียวกันทาง Google AdSense ก็ได้ ตอบรับ เป็นหนังสือนะครับซึ่งเราได้ ให้ข้อมูลกับทาง YouTube ไปนะครับ จนกระทั่ง สามารถเปิดรับรายได้ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องหลักของกับผมหรอกครับ เราเองเราจะทำโดยความตั้งใจของเราเองตั้งแต่เริ่มเปิดช่องแล้วครับว่าหนึ่งเรื่องนี้จะทำเป็นวิทยาทาน แล้วก็ตั้งใจว่า ถ้าสามารถ ช่วยเหลืออะไรได้มากน้อยกับสังคมอย่างเราทุกวันนี้ที่เราเจออยู่แล้วครับ เพื่อนๆก็เจอปัญหากันอยู่ทั้งเรื่องเศรษฐกิจการค้าการขาย แม้กระทั่งบางคนอาจจะมาระบาย หรืออาจจะเล่าอะไรที่ทำให้เขาคลายเครียดได้ก็ยินดีครับ เราก็มารับฟังแล้วก็ให้ความคิดเห็นกันไป งั้นในช่วงที่ เราได้เปิดรับรายได้เนี่ย มันก็มีหลักเกณฑ์ของทาง YouTube แล้วครับ ว่าช่วงที่เรา ได้รับให้เปิดรายได้เนี่ย เขายังไม่ให้เราเปิดบัญชีนะครับ จนกระทั่ง เราเองนั้น ต้องดูว่าช่อง YouTube ของเราไปผิดกฎ ข้อใดหรือไม่ไปละเมิดลิขสิทธิ์ อย่างอื่นหรือไม่ไม่ว่าเรื่องภาพเรื่องเพลง หรือเสียงอะไรต่างๆเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ย มีลิขสิทธิ์หรือไม่ อันนี้เราต้องระวัง งั้นกรณีดังกล่าวเนี่ยมันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะแล้วครับ และ ถึงช่วง ที่ Google เองหรือทาง YouTube เองได้แจ้งว่า เรานั้นสามารถเปิดสร้างรายได้ได้แต่เขายังไม่ส่งมาให้หรอกครับ เราจะต้อง ให้มีรายได้ของเราครบ 10 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ถ้าครบ 10 เหรียญแล้วเนี่ยทาง Google จะแจ้งและส่งพิน ก็เป็นเอกสารฉบับนี้ครับ เป็นพิน 6 หลักนะครับ รายละเอียด ผมปิดเลขพินไว้นะครับ แล้วก็มีขั้นตอนในการที่จะไปเปิดบัญชีนะครับ ตัวซองก็สวยงามดีครับ นะครับงั้นยูทูบเบอร์หลายท่านที่เริ่มต้นก็คงจะคาดหวังสิ่งนี้แหละครับที่เป็นจุดเริ่มต้น นะครับ นะนี่ผมขออนุญาตว่า มานำเสนอว่านี่คือ ความสำเร็จในขั้นต้น จากช่อง YouTube ของอาจารย์เสกสรร ปั้น YouTube นะครับ ซึ่งอาจารย์เสกสรรนั้น พูดแล้วโดนใจที่อย่างกับผมได้เรียนว่า ถ้าอยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด แล้วสิ่งนี้แหละครับทำให้เราลอง ตัดสินใจแล้วก็เริ่มต้นดู มันก็กระท่อนกระแท่นแล้วครับ กว่าจะได้ EP หรือช่องคลิปแต่ละคลิปออกมา เราเองก็ไม่มีทักษะอะไรมากทั้งเรื่องโซเชียลก็ดี หรือการใช้ โทรศัพท์ มาโดยตลอดเครื่องไม้เครื่องมือที่เป็น อะไรเฉพาะ แบบ ราคาแพงๆไม่มีครับ งั้นใช้โทรศัพท์มือถือเท่านั้นเองการตัดต่อก็ตัดต่อจากโทรศัพท์มือถือ ก็เป็นความ เรียบง่ายแล้วก็ไม่ ยุ่งยากอะไรนักแต่ปัญหาก็คือเราจะต้องลบ คลิปที่มันอยู่ใน memory เนี่ยครับ ก็ต้องลบออกไปเพราะไม่งั้นเครื่องค่อนข้างจะเต็ม นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราเองก็ ต้องยอมรับแต่เราไปค้นหาอีกทีก็ไปดูเอาย้อนเอาใน YouTube เพราะช่องของเราจะไปอยู่ใน YouTube นะครับ จนบัดนี้นะครับ1ปีโดยเสร็จๆเนี่ย ผมเอง ก็ได้ ช่อง EP โดยประมาณนะครับ ประมาณ170กว่าคลิปด้วยกันนะครับ ก็ตั้งใจจะทำไปเรื่อยๆแล้วครับ แล้วก็จะ หาประเด็นหรือมีสาระเรื่องของ คนทำงานเรื่องของประสบการณ์ทักษะ ที่กับผมได้พบได้เจอก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับมาถ่ายทอดกัน แล้วก็จะติดตามเรื่องใหม่ๆในสังคมของเรานะครับซึ่งมันกระแสมันไปไวมากแล้วครับ จนกระทั่งทุกวันนี้ที่เรา เจอปัญหากันอยู่ ก็คงเป็นเรื่องของรายได้เลยครับซึ่งเป็นตัวหลักเหลือเกิน ทำให้ หลายท่านต้องค่อนข้างจะเครียดนะครับ แล้วก็ต้องต่อสู้ชีวิต ผมเองก็เป็นช่องหนึ่งที่จะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆแล้วครับ ในการที่จะ พูดคุย หรือได้มีโอกาสใช้เรื่องของลายเซ็นนี่แหละครับ เป็นการเสริมพลังทางด้านจิตใจให้เขาต่อสู้ชีวิตนะครับ การในเรื่องของความพยายาม แห่งความสำเร็จนี้ก็ถือโอกาสมาเล่านะครับให้กับเพื่อนๆได้รับฟัง มันยังไม่สมบูรณ์โดยแท้ครับความสำเร็จนี้ต้องทำต่อไปเรื่อยๆไม่สิ้นสุดแล้วครับ อย่างที่ผมเรียนไปถึงเรื่องของเครื่องหมาย Infinity แล้วครับ ทุกอย่าง เราทำแล้วให้มีความสุข ถ้าเรามีความสุขเราสนุกกับมันเนี่ยครับ มันก็จะแฮปปี้สบายๆแล้วครับ แล้วก็ไม่เครียด แต่ก็พยายามจะ หาสาระดีๆนะครับ มาพบกับเพื่อนๆ หรือ FC ทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ อาจจะมีเพื่อนๆบางท่านยังเข้ามาไม่ถึง หรือยังไม่เจอช่องของผมนะครับ ก็ช่วย ประชาสัมพันธ์ให้ด้วยนะครับ และ ในคลิปนี้ ก็ยังมีการส่งมอบลายเซ็นนะครับ เดี๋ยวผมจะถือโอกาส ส่งมอบลายเซ็นให้กับ เพื่อนๆทั้ง8ท่านละครับ นะครับ ครับท่านแรกครับคุณ กิ่งการนะครับ คุณกิ่งการ ผมจะออกแบบ ในแนวที่ แก้ไขปัญหาเรื่องการเงิน แต่ผมต้องขออนุญาต ยกตัวอย่างซะก่อน เพราะไม่แน่ใจว่าลายเซ็นเดิมคุณกิ่งการนั้น มีอะไรเป็นภาระอยู่ด้วยหรือเปล่านะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้เฉยนะครับว่าถ้าคุณกิ่งการเอง เซ็น แบบไหนแล้วอาจจะเกิดปัญหาหนี้สินได้นะครับ อันนี้ตัวอย่างที่ผมอยากจะให้เห็นตัวกอไก่ ถ้ากอไก่คุณกิ่งการมีสระอิตัวใหญ่ ตัวนี้ก็จะเป็นภาระ นะครับ หรือ ตัว อักษรที่มาทิ่ม สระที่มาทิ่มเนี่ยนะครับ มันจะมาทิ่มที่ตัวสระอิ อันนี้ต้องระวัง เพราะมันจะเป็นส่วนที่ทำให้เกิดปัญหาในชีวิตแหละครับ และ3กอไก่ ที่อาจจะ มีส่วนทำให้หัวโตแหละครับ งั้นกอไก่อาจจะเปลี่ยนรูปแบบ หัวให้เล็กลงนะครับ ตรงนี้จะเล็กลง แต่ถ้าหัว อย่างเงี้ยหัวโต บางทีมือไปตวัด ตรงเนี้ยหัวโต จะไม่ดี จะมีผลทางการเงิน นะครับ อันนี้พอกอไก่ เราพอปรับตัวได้แล้วเนี่ย ระวังตรงช่องตรงนี้ครับ ระหว่างช่องตรงนี้ ระวังเงินมันรั่วลง การเงินมันจะลดลง งั้น การทิ้งช่วงการเซ็นต้องให้มีระยะ พันกัน ให้มันใกล้เคียงอย่าให้ผ่าลงมาอย่าให้มีช่องว่าง ถ้าช่องว่างมากไป เงินจะรั่วไหล นะครับ ดังนั้นแบบ ที่ผมออกให้คุณกิ่งการไป จะปิดเรื่องของเงินที่รั่วไหลนะครับ โดยเขียน ต่อเนื่องไปเลย แล้วไป ใช้ตัวสระเพิ่มต้นนิดหน่อยครับ ครับกิ่ง งองูนะครับการ จอจานนอหนูกะลัน เซ็นยากนิดนึงนะครับ เซ็นช้าๆลองแคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอไว้ แล้วลองฝึกเซ็นช้าๆดูก่อน นะครับ ตัวสระอีก็จะเล็กลง กอไก่หัวจะไม่โตแล้วจะเชิดขึ้น นะครับพร้อมที่จะเผชิญกับปัญหา นะครับ แล้วก็ตัวตามตรงนี้เราจะปิดช่องเงินที่รั่ว ตรงนี้น่าจะแก้ปัญหาการเงินได้ นะครับ แต่เรื่องของการเงินเรื่องของหนี้สิน ผมเคยพูดผ่านมาในคลิปก่อนๆนะครับว่า ท่านอย่าลืมปรับ รายจ่ายลง เท่าที่สามารถปรับได้ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวบางคนบอกโอ้ยผมจะปรับได้ไง น้ำไฟต้องใช้ เราก็ต้องใช้ให้เหมาะสมครับ อะไรไม่จำเป็นลดลงครับ บางที มันอาจจะมากเกินไปหรือเปล่า ยกตัวอย่างอาจจะมีโทรศัพท์2เครื่องก็เหลือเครื่องเดียว แบบนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นเองครับ ถ้าเราดูแล้วหมดความจำเป็นเราก็ใช้ลดลง รายจ่ายที่เป็นรายจ่ายประจำก็จะลดแล้ว เงินรายได้หรือเงินออมมันจะเกิดขึ้น นะครับ ครับท่านต่อไปคุณ ละพีพงศ์นะครับ คุณรพีพงศ์มีรอเรือ เป็นตัวหลัก งั้นรอเรือ จะต้องเด่นชัดแล้วครับ นะครับ พีพงศ์ นะครับระพีพงศ์ ลองเขียนแล้วยกมือนะครับนิดหนึ่งนะครับรอเรือเน้นให้สวยงามไว้นะครับอาจจะมีรายได้เสริมรายได้สองทางก็ว่าไป นะครับขอส่งมอบลายเซ็นให้กับคุณ รพีพงศ์นะครับ ท่านที่สามครับ คุณ จิตรพงศ์ คุณจิตรพงศ์มีจอจานกับสระอิ จอจานเขียนให้มีเสน่ห์ไว้ จะเด่นชัดสวยงามแล้วก็จะทำให้ตัวเรานั้นโดดเด่น นะครับคุณจิตรพงศ์ ต่อเต่าคนใกล้ตัวชัดเจนครับ จะสนับสนุนและเป็นพลัง ให้กับเรา ในการทำงานนะครับ จิตรพงศ์นะครับขอส่งมอบลายเซ็นไปลองตัดสินใจนะครับ ท่านที่สี่นะครับคุณวิลาวัน คุณวิลาวันมีวอแหวน สระอินะครับ วอแหวนให้สวยงามเลยครับโค้งมนสวยงามนะครับ มีปลายตวัดนิดนึงตวัดขึ้นไปนิดเดียวครับเชิดไว้นิดเดียวนะครับจะมีเสน่ห์มีพลัง นะครับสระอิ นะครับ ให้กลมบนไว้ นะครับนิดเดียวแล้วก็ลาวัน แล้วเขียนให้ เอียงขึ้นนะครับ นิดเล็กน้อย นะครับก็จะเป็น แนวโน้มที่ดีนะครับขอส่งมอบลายเซ็นให้กับคุณวิลาวันนะครับ ครับที่ท่านที่5นะครับคุณ ลินลดา คุณลินลดา มีรอเรือนะครับสระอิ รอเรือจะ เป็นตัวหลักนะครับลินลดา นะครับ พอสระอาแล้วก็เขียนชื่อขึ้นไป นะครับแล้วก็มีจุดสิ้นสุด จุดเป้าหมายหรือจุดแห่งความสำเร็จ นะครับ ครับท่านที่6นะครับคุณชนก คุณชนกชื่อจะไม่ยาวนักนะครับชอช้างจะเป็นตัวหลัก นอหนูกอไก่ นะครับเขียนให้ครบนะครับ จะสวยงามแล้วก็ครบถ้วนดีนะครับ ลองไป ปรับใช้ดูนะครับ ท่านที่7ครับคุณสำราญ คุณสำราญผมเลยต้องเขียนสอเสือโดยมีขีดข้างบนไว้นิดหนึ่งครับ ที่ขีดข้างบนเนี่ยผมกลัวจะเดี๋ยวดูแล้วเป็นลอลิง ถ้าปล่อยเฉยๆเนี่ย กลัวจะมองเป็นลอลิงนะครับก็เลยใช้วิธีขีด นิดหนึ่งครับ นะครับขีดให้แตะเส้นนะครับ เหมือนกันนะครับให้แตะเส้น สิ่งที่ต้องบอกคุณสำราญไว้ก่อนนะครับว่าระมัดระวังเวลารีบ อย่าแตะแล้วเลยเส้นลงมานะครับ ถ้ากลัวจะเลยใช้วิธีขีดขึ้นไป แต่ถ้าตวัดลงมาดีมีโอกาสที่จะเลย ออกมาได้ มันจะไม่มีผลดีและจะเป็นจุดทิ่มแทง นะครับงั้นอันนี้ต้องระวังนะครับคุณสำราญ แบบที่ผมออกให้ ก็เลยขีดเส้นใต้ไว้ อีกหนึ่งเส้นนะครับเพื่อความมั่นคงนะครับ สำราญ นะครับ ครับท่าน สุดท้ายของวันนี้นะครับคุณ กาญจนา คุณกาญจนามีกอไก่เป็นตัวหลักนะครับ กอไก่พยายามเขียนตรงหัวให้พอเล็กน้อยพอนะครับ อย่าให้หัวโตอย่างนี้นะครับ อันนี้จะไม่เหมาะ หรือถ้า คุณกาญจนากลัวจะเป็นหัวที่จะมีผลการเงิน อาจจะเปลี่ยนเป็น แบบนี้ก็ได้ นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ ลองปรับใช้ดูเอาที่มือน้ำหนักมือถนัดนะครับ อันนี้ลองแคปหน้าจอแล้วลองฝึกเซ็นดูนะครับของคุณ กาญจนา ก็พยายามจะให้ มีตัวอักษรครบถ้วนนะครับ สระอายอหญิง จอจานนอหนู นะครับสระอาตรงท้าย ให้มันครบถ้วนไว้นะครับก็จะเป็นพลัง ให้กับคุณกาญจนาละครับ ลองฝึกเซ็นดูนะครับไปช้าๆก่อนนะครับ พอจะเซ็นตรงนี้เอ๊ะจะดูเหมาะไม่เหมาะคุณกาญจนาอาจจะปรับเป็นเส้นใต้ก็ได้ครับ ตรงนี้นะครับปรับเป็นเส้นใต้ก็ได้นะครับ ครับ ก็คง ครบถ้วนนะครับในคลิป ของคลิปนี้นะครับ ก็ขอสรุป ช่วงต้นคลิปที่เราตั้งประเด็นไว้นะครับว่า รางวัลแห่งชีวิตนั้น และ สิ่งที่เราเอง ตัดสินใจและลงมือทำนี่แหละครับเป็นสิ่งสำคัญ ความพยายาม สิ่งที่เราเริ่มต้น เราดูต้นทุนของเราไปด้วยนะครับ ความสำเร็จ จะรอท่านอยู่ ก็ต้องขอบคุณอาจารย์เสกสรรแล้วครับอีกทีนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนเป็นกำลังใจให้กับผม จนกระทั่ง Google AdSense ได้ส่งมอบ พิน รหัส 6 หลักมาให้กับผมแล้วนะครับ ก็จะตั้งใจทำ YouTube ให้มีคุณภาพแล้วครับ แล้วก็จะให้ประโยชน์กับเพื่อนๆได้มีสาระและ หาประเด็นที่จะเป็นประโยชน์ กับเพื่อนๆมาเล่าสู่กันฟัง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe นะครับ และถ้าเพื่อนๆอาจจะสั่นกระดิ่งไว้กดกระดิ่งไว้ เพื่อติดตามไม่ให้พลาด ในคลิปถัดๆไปนะครับ พบกับผมได้ใหม่นะครับพจน์ลายเซ็นชีวิตดีดีลายเซ็นต้องดีครับสวัสดีครับ
ครับ พจน์ลายเซ็นชีวิตดีดีลายเซ็นต้องดีครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับสวัสดีครับ